คลิปนี้ไม่ได้พามาดูรถกระบะนะ แต่พามาดูรถครอบครัว พี พี วี ยอดนิยมนะ เป็นตัว Fortuner สองจุดแปด V Sigma โฟร์ ปี สิบเก้า คันนี้ไมล์แค่แสนเดียวนะ ไมล์แสนเดียวนะครับ ได้สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ เบาะสภาพตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม มาพร้อม Eco Power Mode ให้นะครับผม Sigma โฟร์ นะครับ ขับ สี่ นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มี paddle shift ปุ่ม push start มีมาให้ครบๆเลยคันนี้นะครับ รถครอบครัวยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ วันนี้ขอฉีกแนวมารีวิวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกันนะครับ ใครที่สนใจหรือมองหาอยู่อย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยกระบะมือสองนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ไม่ได้มารีวิวรถกระบะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัว รถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Toyota Fortuner นะ สองจุดแปด รุ่น V Sigma โฟร์ นะ ตัวท็อปสุดออปชั่นมาแน่นๆ ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร แล้วก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะ ออปชั่นแน่นๆ ล้นๆ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีดำหล่อๆ เข้มๆ คันนี้เลยนะครับ ราคานะครับเปิดกันก่อนเลยนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ถือว่าประหยัดจากป้ายแดงโคตรเยอะเลยช่วงนี้นะฮะผมแล้วก็ใครที่เครดิตดีจัดเต็มนะครับออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะฮะสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างคลิป แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถไปรับชมกันเลยว่ามีออปชั่นได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ได้รถเดิมขนาดไหน แต่ว่าของเราการันตีนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัวถัง เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะฮะ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์การใช้งานนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับ ปี สิบเก้า กับแสนโลก็เฉลี่ยปีหนึ่งนะครับ ประมาณ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น ถือว่ารถใช้งานปกติไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็อาจจะไม่ได้น้อยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะฮะ กระจังหน้านะฮะ ตัวรถเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะ เงาๆเลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ ไฟแท้ไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว ด้านล่างในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมฝาครอบที่เป็นสีโครเมียม ผิวพรรณด้านหน้าตัวรถถือว่าสวยงาม เหลี่ยมสันด้านข้าง คมๆสวยๆนะ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไฟหน้าฝั่งนี้ใสๆแบบนี้นะฮะ เหลี่ยมสันผิวพรรณฝากระโปรงนะ คมๆสวยๆเลยนะครับผม ผิวเดิมโรงงานนะฮะเคาะไปนะ ใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะฮะ คันนี้เราการันตีคัดมาให้แล้วนะฮะ ได้รถเกรด A นะฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อหรือว่าอุบัติเหตุใดๆมานะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะ อัลลอยขอบ สิบแปด ของเดิมโรงงานนะ เป็นแม็กโตโยต้า ส่วนตัวยางเนี่ยได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะดอกยางยังเต็มยังลึกอยู่นะ ภายในซุ้มล้อนะได้เดิมหมดซีลซิลิโคนเดิม น็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะ ตัว บันไดนะครับสีดำนะครับตัดด้วยสีเทา ผิวพรรณด้านข้างนะสม่ำเสมอกันนะสีสวยๆบางเดิมนะครับ สำหรับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ด้านบนนะครับมีในส่วนของตัวราวหลังคามาให้นะครับแล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามนะเพดงเพดานนะสีบางเดิมแน่นอนนะไม่มีกับสีมา ตัวกุญแจนะครับได้เป็นกุญแจ keyless มือจับเป็นแบบโครเมียม เดี๋ยวให้ดูกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าตากุญแจได้เป็นแบบนี้ สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็แตะปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกรถได้ เข้าไปดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีน้ำตาล นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับเบาะสภาพสวยๆตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วน นะครับพวงมาลัยต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แผงประตูนะสวยๆเลยรถไม่ช้ำ รอยอาร์ตต่างๆได้เดิมหมดซีลซิลิโคนนะฮะแนวตรงสวยๆแบบนี้นะครับแผงประตูนะฮะตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มเป็นหนังนะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้าได้เลยนะครับผม ซอกหรือประตูหัวน็อตไม่มีแกะด้านแก้มหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้มาพร้อมปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ที่ขวามือนะฮะตรงนี้ก็ในส่วนของตัวปุ่มนะฝาท้ายไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ Multi Function นะครับปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ที่ขวามือนะครับมี Cruise Control ตัวล็อกความเร็วแล้วก็เกียร์แบบ Paddle Shift นะซ้ายมือนะครับปรับเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้สภาพพวงมาลัยถือว่าสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะนี่ครับกริบๆเลย ส่วนตัวหน้าจอนะครับได้จอเจ็ดนิ้วนะครับผมมาพร้อมกล้องมองหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยตัวกล้องทำงานเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะให้ให้ได้ดูออปชันกันเต็มๆเนี่ยครับเหยียบเบรกแล้วก็ push start นะเครื่องยนต์นิ่งๆนะมาดูเรือนไมล์ก่อนนะนี่เรือนไมล์สวยๆเลยนะ Fortuner นะครับโฉบเฉี่ยวมากเลขไมล์ตอนนี้ หนึ่งแสนโล นะนี่ครับหน้าจอของตัวรถจอเจ็ดนิ้วใช้งานไม่ยากนะครับผม เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับมีเส้นสายการระยะแบบนี้ให้นะครับ Air Auto แบบดิจิตอลนะครับผมสามารถเซตอุณหภูมิแบบออโต้ได้ นะฮะนี่แบบนี้เลยใช้งานง่ายๆไม่ยากเดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงเครื่องเสียงหน่อยนะด้านล่างนะครับมาพร้อมกับตัวนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอันนี้ช่วยเวลา ล็อกความเร็วเวลาลงทางลาดชันนะครับแล้วก็มี power outlet ตรงนี้ให้หนึ่งจุด ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้วางแก้วได้สองใบนะครับปิดได้ นะเป็นแบบ Kevlar เป็นแบบลายไม้ไม่ได้ Kevlar นะสวยๆเลยไม่มีลอกไม่มีร่อน เกียร์อัตโนมัตินะครับแบบหก speed สามารถ change เกียร์นะครับเราสามารถปัดเข้าหาตัวแล้วก็ใช้เป็นแบบ manual ได้มาพร้อม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับผมตัวนี้เป็นระบบการลื่นไถลแล้วก็ Auto Stop Start นะครับ นะครับด้านหน้าคอนโซลนะครับตรงนี้ก็สวยๆเลยนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มภายในก็ดูหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตนะสมวัยนะครับเป็นเหมาะที่จะเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะหรือว่ารถภายในครอบครัวดีๆนี่เองนะครับผม ซอกหรือประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับจุดปะสติกเกอร์ต่างๆแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะ ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาดูเข้ามาลองขับได้ ด้านหลังเบาะสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆสามารถดึงลงมานะครับเป็นที่วางแขนแล้วก็ ดึงตรงนี้เป็นที่วางแก้วได้นะ นะครับเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ ของเราทำสปาปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานมี power outlet สิบสอง โวลต์ให้หนึ่งจุดแล้วก็เป็นช่องไฟ เอ ซี ตรงนี้นะครับผม รถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตปลั๊กสีอยู่ครบนะครับแผงประตูได้เดิมไม่มีช้ำ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับพี่ๆคนไหนนะครับอยู่ ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพผมเข้าไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะเป็นตัวระบบขับสี่ของทาง Toyota เขา ไฟเบรกไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบ ด้านหลังเนี่ยสภาพสวยๆเลยนะเป็นสีดำ นะรถสวยมากนะครับได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัว Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ฝาท้ายอย่างที่บอกไปเปิดไฟฟ้านะครับสามารถ กดตรงนี้ครับค้างไว้นะครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสะดวกมากๆด้านหลังนะครับเบาะก็สามารถแขวนไว้ได้ถ้าเกิดมีผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถดึงเบาะลงมานะครับเป็นห้องโดยสารอ่าเป็นพื้นที่นั่งแถวสามได้นะครับผม น็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับน็อตฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังไม่มีแกะไม่มีขยับได้เดิมหมด นะฮะในส่วนของตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับก็จะมีให้อยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับ รถนะครับทุกคันนะครับของเราก็มีภาษีพรบให้ครบเลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับผม ฝาท้ายก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นแบบไฟฟ้าตรงนี้หรือว่าอ่ะมันจะมีปุ่มปิดตรงนี้ก็มีนะครับ ด้านท้ายนะครับล้ออะไหล่อยู่ด้านท้ายนะครับนี่ รถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับหรือว่ารอยสนมสนิมใดๆไม่มีนะครับ สภาพบอกได้เลยว่ากิ๊บๆนะของเราก็ดูแลรถปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งาน นะครับรถทุกคันคัดเกรดมาเลยนะครับ ซอกหรือประตูตัวรถนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะพาทุกคนพาชมพาเช็คนะครับเหมือนพาทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์เลยกันเลยนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งซ้าย นะเช็ครายละเอียดทุกจุดนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตซีลประตูซีลเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผม ซอกหรือประตูเดิมหัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้ไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ภายในก็สะอาดนะครับผมน่าใช้มากๆนะครับผม นะครับหัวน็อตคมๆปั๊มทุกอย่างชัดเจน ราคานี้ก็ถือว่าประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเหลือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ออกรถคันนี้เครดิตดีนะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับผม ตัวเครื่องยนต์นะครับพละกำลังไม่ต้องห่วงนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลได้ขนาด สองจุดแปด ลิตรนะฮะเดินทางไกลๆนะครับไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็น้ำไม่เมื่อยด้วยนะครับเวลาได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ไปนะฮะ หรือว่าใช้ในเมืองเนี่ยก็ถือว่าพละกำลังเหลือๆเลยนะครับเรื่องการเร่งแซงไม่ต้องห่วง นะภายในห้องเครื่องนะฮะแท่นเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะฮะประเก็นยางจุดน็อตต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับ มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับผม น็อตแก้มซ้ายนะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับแล้วก็น็อตที่ฝากระโปรงนะคมๆแบบนี้ไม่เคยแกะมาทำส่งทำสี แผ่นกันความร้อนสภาพพร้อมใช้งานสมบูรณ์นะครับเลเบลสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนนะครับรูกลมนะคมๆพวกนี้ซีลซิลิโคนได้เดิมหมด นะครับซีลซิลิโคนเดิมหมด ปั๊มทุกอย่างชัดเจน น็อตนาฝากระโปรงฝั่งซ้ายไม่มีแกะแล้วก็ด้านแก้มซ้ายด้านในซอกด้านในหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะ ส่วนตัวเพจมอกแล้วก็เพจตัวรถเนี่ยอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม นะจุดน็อต ตั้งแต่ไฟด้านหน้านะครับไม่เคยแกะมาเปลี่ยนไฟใดๆนะครับคานก็ตรงๆสวยๆไม่บิดไม่เบี้ยว นะจุดน็อตต่างๆของตัวคาน ยังไม่เคยไขยังไม่เคยแกะไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างใดๆนะครับผม คันนี้ได้รถเดิมจากโรงงานนะ ได้ไปก็ใช้งานยาวๆเลยคุ้มๆเลยนะครับกับตัว Toyota Fortuner นะฮะ สองจุดแปด รุ่น V นะ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะคันนี้ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะเลยนะครับจากป้ายแดงนะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน โลนะฮะใช้งานแบบคุ้มๆได้เลยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิปแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมาอัปเดตรถให้ได้ดูกันเรื่อยๆเลยครับสวัสดีครับ